สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดนาทีระทึกเปิ้ล นาครเข้า ICU หลังขี่เจ็ตสกีชนทาวเวอร์ซี่โครงหักเป็นอีกหนึ่งดาราคนดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานอย่างเปิ้ล นาคร ศิลาชัย จากที่เราทราบกันดีว่าหนุ่มเปิ้ลนั้นมีความสามารถในการขี่เจ็ตสกี แต่ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิด โดยทางด้านจูนภรรยาเปิ้ลก็ได้โพสต์คลิปนาทีเกิดอุบัติเหตุพร้อมบอกว่าพัก ICU ยาวๆไปนาครหักหลบเจ็ตสกีที่ขับสวนมาเสี้ยววินาทีเลยตอนนั้นเลยต้องหักหลบประจวบเหมาะกับคลื่นแรงด้วยตอนนั้นเลยไปชนกับทาวเวอร์กรรมการอาการซี่โครงหัก2ซี่พักจะยาว ICU ไปนะนาครเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจัดการออกกาแข่งเองขณะที่เปิ้ล นาครได้โพสต์บอกว่าเป็นนักแข่งยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะเจอกับอุปสรรคหลากหลายก่อนจะถึงเส้นชัยจุดหมายปลายทางที่เราโหยหาธรรมชาติยังคงสวยงามกับเราและบางทีก็น่ากลัวกับเราขอบคุณคลื่นทะเลที่ครั้งนี้ยังคงปราณีซัดเราไปฟาดกับทาวเวอร์กรรมการซี่โครงหักไป2ท่อนพักผ่อนเดือนเดียวก็หายหายแล้วก็จะออกมาหาเสพธรรมชาติที่สวยงามต่อไปแฮชแท็กเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจออุปสรรคแฮชแท็กสู้กันต่อไปนะทุกคนแฮชแท็กเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย 2022 แฮชแท็กเจ็ตสกีโปรทัวร์ไทยแลนด์ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจขอให้หายไวๆกลับมาแข็งแรงเร็วๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ